ร้องตามได้นะครับใครช่วยแอมร้องเพลงนี้ขอให้ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ ไปพบกับเพลงต่อไปเลยครับ หน้าตาก็คล้ายๆกับคนร้องนะครับ แอบมองทุกวัน แอบผูกพันในหัวใจ รักเธอมากแค่ไหนก็ต้องซ่อนเก็บมันไว้ก่อนก็พอเข้าใจ ไม่มีสิทธิ์ไปอ้อนวอนฉันเป็นได้แค่ไหนก็พอรู้อยู่เต็มหัวใจ ก็ก็รู้อยู่เต็มหัวใจกลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้ว ให้ความรัก ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากเธอขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไรวะ ขอบคุณครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวได้ฟังใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ เดี๋ยวจะร้องใหม่ครับแต่ตอนนี้เนี่ยขอเวลาเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนแผ่นมันอาจจะมีปัญหากับทางเทคนิคเนาะ อ่ะวันนี้ผมอยากรู้ว่ามีใครซื้อผลิตภัณฑ์ของ P and G ไปบ้าง มีไหมมีไหม เมื่อกี้ใครซื้อรีจอยได้ได้หารูปคู่ด้วย แหม สูงๆครับสูงๆครับ นี่ต้องบอกว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับปกติแล้วเนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ซื้อแล้วก็ใช้อยู่แล้วแชมพูเนี่ยสามารถซื้อเก็บไว้ได้วันนี้เนี่ยเราซื้อเก็บไว้แล้วก็ยังได้ถ่ายรูปคู่กับแอมกับพี่ดิวด้วยเนาะถือว่าได้รับกำไรสองต่อเลยทีเดียวนอกจากนี้นะครับยังมีผลิตภัณฑ์จาก P and G อื่นๆอีกนะครับ Gillette Vector ผู้ชายใช้ใช่ไหม ทั้งโฟมล้างหน้าด้วยทั้งที่โกนหนวดด้วยนะครับดาวนี่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ที่บ้านทุกคนต้องซักผ้าใช่ไหมครับ นะก็ ไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของ P and G ได้นะครับวันนี้เนี่ย เอามาให้กับทุกคนได้ซื้อได้ขายกันเต็มที่เลยแล้วก็มีของแถมกันเยอะแยะมากมายด้วยนะครับอ่ะไม่ทราบว่า พร้อมหรือยังครับยังนะครับอีกเล็กน้อยนะครับ ที่